เลนส์ของ SELF ก็มีทั้งเลนส์ใช้งานทั่วไป ใช้งานครอบคลุม และใช้งานเฉพาะทางครับ โดยผลิตภัณฑ์ของเราจะแบ่งออกเป็น สาม segment ได้แก่ Basic Collection Advanced Collection แล้วก็ Premium Collection แต่หลักๆ อยากจะให้โฟกัสที่ Basic Collection กับ Advanced Collection ครับ Basic Collection ก็คือเลนส์ที่ใช้งานทั่วๆไป รวมไปถึงเลนส์ที่สามารถใช้งานได้ครอบคลุม เป็นเลนส์ที่มีจัดจำหน่ายตามร้านรวงทั่วไปอยู่แล้ว Advanced Collection นี่แหละครับ จะเป็นเลนส์เฉพาะทางซึ่งออกแบบมาแก้ปัญหาลูกค้าได้อย่างตรงจุดจริงๆ ดังนั้นเลนส์ประเภทนี้มักจะตอบโจทย์เฉพาะในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้น จะไม่สามารถใช้งานได้อย่างครอบคลุม เพียงแต่ว่ามันจะมีฟังก์ชันเฉพาะที่เลนส์ทั่วๆไปทำตามท้องตลาดไม่มีนั่นเอง Premium Collection จะเป็นเลนส์คุณภาพสูง พูดง่ายๆ มันก็คือเลนส์ในหมวด Basic ที่นำมาเพิ่มคุณภาพเพิ่มประสิทธิภาพให้สูงขึ้น ซึ่งณตอนนี้จะยังมีแค่เลนส์ Dark Booster กับ Dark Booster Blue เพียงเท่านั้นครับ สรุปครับ ถ้าเน้นขับรถจริงจัง แนะนำเลนส์ที่ถูกออกแบบมาสำหรับใส่ขับรถโดยเฉพาะ All Weather Drive หรือ Safe Drive ไปเลย ถ้าเน้นครอบคลุมทุกอย่าง แนะนำเป็นพวกเลนส์ Blue Box Auto หรือไม่ก็ Dark Booster Blue ครับ แต่ถ้าเน้นใช้งานทั่วไป แนะนำเลนส์ Multi Coat หรือว่า Blue Box ก็เพียงพอครับ สวัสดีครับ